สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Toi-zero ข้อ เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ข้อนี้เป็นข้อตัวเลขโรมันแบบง่าย ก็คือเขาให้รับค่าข้อมูลมาเป็นตัวเลข ก็คือแค่หนึ่งถึงเก้ามีแค่นี้ อ่ามี error อยู่ สอง ตัวที่เขาให้ใส่ก็คือ เมื่อผู้ใช้ป้อนค่าลบ ก็คือ error ตัวนี้ กับป้อนค่าที่นอกเหนือจากหนึ่งถึงเก้าก็คือ error out of range อ่าเพราะฉะนั้นตัวเลขศูนย์ก็ต้องเป็น out of range ด้วยอ่าตัวลบก็จะเป็นตัวของ error ที่ป้อนค่าลบ เพราะฉะนั้นเราก็รับค่ามาเลย ก็คือให้เป็น a a เท่ากับ int input แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดการตัวที่เป็น error ก่อน ก็คือถ้า a เนี่ยมากกว่า เก้า ก็คือเป็น สิบ ขึ้นไปนะเราจะทำการ print error ก็คือเป็น error ของ out of range ตัวนี้ copy มาเลยอ่ากับอีกตัวหนึ่งที่เป็น out of range ได้ก็คือ ศูนย์อ่าตัวนี้เราก็ใช้เงื่อนไขของ or เข้าไป เพื่อที่จะเป็นมากกว่า เก้า หรือว่า a เท่ากับ ศูนย์ แบบนี้ก็จะ out of range ต่อมา else if ถ้า a น้อยกว่า ศูนย์ น้อยกว่า ศูนย์ เนี่ย หรือก็คือตัวที่เป็นลบหนึ่งเป็นต้นไป เราก็จะทำการ print error อีกตัวหนึ่ง ก็คือ error input ตัวนี้ ให้เป็น positive number ต่อมาตัวที่เหลือก็คือเป็นค่าของเลขโรมันที่เป็น หนึ่ง ถึง เก้า เราก็ else if ทีละตัวเลย ถ้าเราถ้าตัวเลขเนี่ยมันเยอะกว่านี้ เราอาจจะใช้วิธีการวนลูปเพื่อที่จะหาค่าข้อมูล แต่ว่าถ้าตัวเลขมีแค่นี้เราก็ใช้เป็น if else ได้ โอเค แต่ทีเนี้ยตัวเลขตัว i เนี่ย ตัวเลขหนึ่งมันคือ i แต่ในเนี้ยเป็นตัวแบบนี้ เราอาจจะมองไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร เราลองก๊อปมาดูได้เลย ในการ copy มาเนี่ยอ่ามันจะออกมาผลลัพธ์เป็นนี้ ตัวจริงตัวเนี้ยมันคือตัว i ใหญ่ แต่ว่าเวลาปริ้นมามันเป็นฟอนต์แบบนี้เนาะอ่าเราก็ทำแบบนี้ไปเลย ถ้า a เท่ากับหนึ่งเป็นตัวนี้อ่าถ้าเป็นสองก็เป็น i สองตัวอ่าแบบนี้แล้วเราก็ทำไปเรื่อยเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ก็จะเป็น I ใหญ่สามตัว อันนี้ก็จะเป็น I V V ตัวเดียว V I V I I แล้วก็ V I I I แล้วก็เป็น X I แบบนี้ เดี๋ยวลองเทสกัน สาม แล้วก็ สิบสอง อ่า out of range ลองดู ศูนย์ ศูนย์ ก็ out of range แต่ถ้าเป็นติดลบ ลบห้า ก็จะเป็น input positive number อีกตัวหนึ่งลองซักเป็น เก้า ก็จะเป็น ix ก็คือเลขเก้าในภาษาของโรมัน โอเคครับ